It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ เป็นวันเกิดของอดีตไอดอลสาววงหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณซี อุรัสยานั่นเองนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือซีฟีเวอร์นั่นเองนะครับ ก็ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ ถึงแม้คุณซีนั้นจะไม่มีช่องใน YouTube ก็ตามนะครับ แต่ผมก็ยังฟังเพลงวงของคุณไปอยู่เรื่อยๆนะครับคุณซีครับ ก็ใครที่อยากจะมาอวยพรคุณซีเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามช่องทางของคุณซีเนี่ยก็ไปติดตามได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนที่จะจากกันไปครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้ครับฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลคุณซีสุขสันต์วันเกิดนะครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้คุณฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday คุณซี Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณซีครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้เจอหน้าคุณซี อุรัสยาเนี่ยก็จะถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดผมได้เจอคุณซีตัวจริงๆนั้นเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
กรี๊ดจนแต๋วแตกแต๋วแตก ไปครับเพราะว่าเนี่ยเจอหน้าคุณซีแล้วเนี่ยผมก็คงแบบออกอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับหวังว่าผมกับคุณซีเนี่ยได้เจอหน้ากันจริงๆนะครับคุณซีครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
แล้วใครที่อยากจะไปติดตามช่องทางของคุณซีเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณซีครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to